ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานาประการ ทั้งการพัฒนาอาชีพและดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนมาเป็นเวลากว่า 3 ทศวรรษ โดยทรงมีพระปณิธานแน่วแน่ในการแสวงหาองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากสถาบันวิจัยและวิทยาศาสตร์ชั้นนำจากนานาประเทศ เพื่อมาประยุกต์ใช้ในด้านการแพทย์และการสาธารณสุข ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญนำองค์ความรู้สู่งานวิจัย วิชาการ วิทยาศาสตร์ในหลากหลายด้าน เพื่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน นอกจากนี้พระเกียรติคุณกว้างไกล เป็นที่ยอมรับในวงการวิทยาศาสตร์นานาประเทศ และทรงได้รับการถวายพระสมัญญานามว่า เจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ นับตั้งแต่ทรงก่อตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2530 จากแนวพระนโยบายที่ทรงมุ่งเน้นการบูรณาการงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน เพื่อสร้างนวัตกรรมและความก้าวหน้าของเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อสนับสนุนการพัฒนางานด้านการแพทย์และสาธารณสุขของประเทศ อันเป็นหัวใจหลักที่สำคัญนำไปสู่การส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น โดยทรงใช้พระปรีชาสามารถและพระประสบการณ์ในการวางรากฐานสำคัญต่อการสร้างความมั่นคงทางด้านยาให้กับประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ผ่านมา ได้พระราชทานพระนโยบายให้ทีมนักวิจัยของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เร่งพัฒนายาที่มีศักยภาพเพื่อรักษาโรคโควิด -19 ในรูปแบบต่างๆ โดยทรงประสบความสำเร็จในการสังเคราะห์ยาโมโนพิราเวียด้วยทรงเล็งเห็นว่าการบริหารจัดการการระบาดของโรคนั้นจำเป็นต้องใช้ทั้งวัคซีนในการป้องกันควบคู่กับการใช้ยารักษาที่มีประสิทธิภาพ พร้อมกับการถ่ายทอดเทคโนโลยี กระบวนการผลิต เพื่อให้มีการนำผลงานวิจัยไปพัฒนาต่อยอดการผลิตไปถึงระดับอุตสาหกรรม ดังนั้นการวิจัยและพัฒนายารักษาโรคขึ้นใช้เองภายในประเทศจึงมีความจำเป็นอย่างเร่งด่วน เพื่อให้การดำเนินชีวิตกลับคืนสู่สภาวะปกติโดยเร็ว ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลทรงริเริ่มจัดทำโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการวิจัยและพัฒนายาชีววัตถุที่ได้มาตรฐานภายในประเทศไทย จึงได้นำมาสู่การจัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาชีววัตถุของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่มุ่งเน้นในการดำเนินงานวิจัยและพัฒนายาที่มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการรักษาโรคต่างๆ จากพระนโยบายและพระวิสัยทัศน์ทำให้คณะนักวิจัยของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ประสบความสำเร็จในการพัฒนายาชีววัตถุคล้ายคลึงทราทูซูแมบที่ใช้รักษาโรคมะเร็งเต้านม ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการเตรียมข้อมูลเพื่อขึ้นทะเบียนยาโดยเป็นนวัตกรรมด้านยาชีววัตถุชิ้นแรกของประเทศไทยโดยนักวิจัยชาวไทยตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำซึ่งการพัฒนายาต้านโรคมะเร็งนี้ถือเป็นหนึ่งในพันธกิจสำคัญของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งจวบจนถึงปัจจุบัน ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพระนโยบายส่วนหนึ่งได้สอดคล้องกับแนวคิดหลักสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health Concept ขององค์การอนามัยโลกที่เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาสุขภาพแนวทางใหม่ซึ่งรวมแนวทางปฏิบัติทั้งด้านสุขภาพคนสัตว์และสิ่งแวดล้อมเข้าไว้ด้วยกันเพื่อนำไปสู่การมีสุขภาพที่ดีแบบองค์รวมและสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัยทั้งนี้ทรงตระหนักถึงปัญหาของโรคติดต่อจากสัตว์ที่สามารถแพร่ระบาดมาสู่คนได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตทั้งคนและสัตว์จึงโปรดให้มีการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ทั่วประเทศภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเพื่อให้สัตว์เลี้ยงและสัตว์ไร้ที่พึ่งได้รับการดูแลอย่างถูกวิธีโดยดำเนินกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2559 เป็นต้นมาพร้อมถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนตามภูมิภาคต่างๆของประเทศเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามพระปณิธานในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดสิ้นไปจากประเทศไทย การพัฒนาทรัพยากรบุคคลยังเป็นสิ่งสำคัญอีกปัจจัยหนึ่งต่อการพัฒนาประเทศที่องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงวางรากฐานมาอย่างต่อเนื่องด้วยความตั้งพระทัยมุ่งมั่นในการถ่ายทอดองค์ความรู้การส่งเสริมและพระราชทานความร่วมมือในการจัดฝึกอบรมเสริมศักยภาพและพัฒนาบุคลากรสอดคล้องกับการประชุมทางวิชาการระดับนานาชาติที่กำหนดจัดขึ้นในปลายปีนี้คือการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์โดยการประชุมครั้งนี้จะจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 9 ภายใต้หัวข้อความท้าทายของสุขภาพหนึ่งเดียวบทบาทของวิทยาศาสตร์ชีวภาพและเคมีระหว่างวันที่ 15-18 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ณ โรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพมหานคร เพื่อถวายเป็นราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเป็นเวทีการประชุมระดับนานาชาติครั้งสำคัญ ที่พิจารณาถึงบทบาทของวิทยาศาสตร์ชีวภาพและเคมี กับการแก้ปัญหาความท้าทายของสุขภาพหนึ่งเดียว จึงนับเป็นพระนโยบายที่สร้างการมีส่วนร่วมในการแสวงหาและสร้างความร่วมมือด้านการศึกษาวิจัย การเผยแพร่ข้อมูล การแลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์ ความก้าวหน้าของงานวิจัย ตามแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียว หรือ One Health Concept ระหว่างนักวิทยาศาสตร์และนักวิชาการในสาขาต่างๆ รวมทั้งการพัฒนาสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างสหสาขาวิชาชีพทางการแพทย์ สัตวแพทย์ และวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องจากทั่วทุกมุมโลก เพื่อการสร้างเสริมสุขภาพอนามัยหนึ่งเดียวที่ดีให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืน พระองค์จึงทรงเป็นเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ ผู้ทรงสร้างความมั่นคงทางยาให้กับประชาชนชาวไทยและประเทศชาติตลอดไป